บายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ขอโทษเนาะที่บ่ได้ลงคลิปเฮิงเนาะพี่น้อง นี่ก็มื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปเฮิงพี่น้อง นี่สิเข้าเมือวัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปอันนี้ย้ายกระดูกเนาะพี่น้อง กระดูกแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนาะ หลังจากที่ว่าใส่ทาดอันเก่าพี่น้อง อันนี้ทาดอันเก่าแล้วเราก็สิได้ซื้อทาดเนาะ แล้วก็เปลี่ยน สิเอากระดูกจากทาดเก่ามาอยู่ทาดใหม่เนาะพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งกันเลยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนตกเลยพี่น้อง แต่ว่ากั้งจ้องไว้เนาะ ผู้คนมาทางหลังพี่น้อง เด็กน้อยเนาะ เข้าไปนำ นี่ก็คือต้นเนาะพี่น้อง ต้นที่สิเอาไปเฮ็ดอันนั้นแหละ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งตอนอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง เงินเหี่ย เอาใส่ เอาใส่ 2,000 บ่เหี่ย มันในนี่ก็เหี่ย เหี่ย 1,000
ได้บ่
ได้ละ เงินเหี่ยจากต้นพี่น้อง ลมมันแฮงได้เนาะ มันเทียนติดบ่เนี่ย นี่ก็สิเหี่ยเลยได้นี่
เนาะ
มันอันนี้เป็นห้อง มันเป็นอันสิบีบเขาแน่ ไปกับน้องสงกรานต์แล้วก็เล็กน้อยเนาะพี่น้อง ไป
มา
โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ไล่มาฮอดบ่อนทาดเก่าเนาะ สิเฮ็ดพิธีสูตรย้ายเนาะพี่น้อง ย้ายกระดูกจากทาดเก่า นี่คือทาดเก่าเนาะ ย้ายสิเอาไปอยู่ทาดใหม่ เพิ่นกะ ปู่เพิ่นกะสูตรแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ย่ออันนี้กระดูกไปเนาะ ไปย่อจากทาดเก่าเนาะพี่น้อง นี่คือทาดอันเก่าพี่น้อง ทาดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะนี่ เป็นทาดพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เฮาก็สิได้ย่อไปเนาะพี่น้อง ย่อไปใส่ทาดใหม่เนาะ ตอนนี้ก็สิสั่นๆแหน่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันต้องอันนี้เนาะ มันต้องใช้ มันมือเดียวนะพี่น้อง มันก็เลยยากแหน่เนาะ จับอันนี้มันก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ ต้องใช้มืออีกอันหนึ่งจับเนาะ นี่ก็ได้ถือมาเนาะพี่น้อง มีกระดูกพ่อเฒ่าแม่เฒ่า แล้วก็มีของลูกนำเนาะ โอเคพี่น้อง นี่ก็อันนี้เนาะ สิได้เตรียมเอาขึ้นทาดใหม่เนาะพี่น้อง หลังจากที่ย้ายกระดูกมาจากทาดอันเก่าเนาะ นี่สิได้ย้ายมาทาดใหม่พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดพิธีสูตรอันนี้ให้รับรองอิหยังแล้วก็บ่อันนี้ปานใดเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ ค่อยฮู้เนาะ เพิ่นก็สูตรสิให้ขวัญหรือว่าให้หยังมาอยู่ในทาดอันใหม่เนาะพี่น้อง หรือว่าไปอยู่เฮือนใหม่ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ นี่ก็เตรียมพิธีการสูตรการหยังเนาะพี่น้อง โอ้ ฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ มันก็เฮ็ดให้กล้องมัวเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้พ่อผ่านเนาะ ทางหน้าเพิ่นก็กั้งจ้องเด้อพี่น้อง ก็สิมัวสิหยังเนาะ นี่ปู่เพิ่นก็เข้าไปสูตรเนาะพี่น้อง สูตรการให้อันนี้อัญเชิญดวงวิญญาณอิหยังนี่แหละพี่น้องเนาะ อันนี้มันอยู่ในทาดอันใหม่หรือว่าเฮือนหลังใหม่เนาะพี่น้อง กะฝนก็ตกเนาะพี่น้อง สำหรับเงินซื้อทาดนี่ก็เป็นเงินของน้าสาวเนาะพี่น้อง น้าสาวเป็นคนซื้อทาดเนาะ แล้วก็ครอบครัวข้อยเป็นคนเฮ็ดตีนทาดเนาะพี่น้อง อันที่บ่อนวางเนาะ เป็นแท่นหั้นนะ น้าสาวเป็นคนซื้อทาด อันนี้ข้อยเป็นคนเฮ็ดตีนทาดพี่น้อง นี่เพิ่นก็ อาปู่เพิ่นก็ได้สูตรได้หยังเนาะ เดี๋ยวสิให้ฟังตอนเพิ่นสูตรเด้อพี่น้อง
ก็เฮ็ดตอนยามฝนเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกนำเนาะ
เอาละพี่น้อง นี่เป็นการสูตรการหยังเนาะ ถือว่าเป็นการสูตรย้ายกระดูกจากทาดเก่ามาอยู่ทาดใหม่ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นในวันที่ 2 เดือนเมษาเนาะพี่น้อง ปี 2022 เนาะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น ถือว่าก็เริ่มใกล้เข้าปีใหม่เนาะพี่น้อง
เอาสิแก
จั่งใดก็ขอให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ อยู่เฮือนหลังใหม่เนาะพี่น้อง แล้วก็มีทาดลุงนำเนาะ เป็นลุงไซเนาะพี่น้อง
โดยขะน้อย
เพิ่น อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดทาดใหม่คือกันเนาะพี่น้อง เมียของลุงแล้วก็ลูกของลุงเนาะ เพิ่นซื้อทาด เพิ่นเฮ็ดทาดให้ลุงไซพี่น้อง นี่ของข้อยก็เฮ็ดทาดให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ
เฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มแม่เอ้ย ของ
นี่ก็แล้วพิธีเนาะพี่น้อง เอากระดูกเข้าเลยเนาะ อันก็สีทาดขาวนั่นเป็นทาดของลุงเนาะพี่น้อง เป็นทาดพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อิหยัง โอ้ย เก็บไปจังเก็บเลย
มา อันนี้ผ้าขาวมันสิเปียก
มาไหม หันอันนั้นพระเวทหันไปหยาดน้ำหัน
ปูนบ่ แล้วนะพี่น้อง เอาเข้าเรียบร้อย เป็นทาดของลุงเนาะพี่น้อง
บ่แล้ว เขาบ่จัก
นี่ก็เป็นเอื้อยกับป้าเนาะ
น้ำขี้เหม็นว่านี่ แม่
นี่เป็นเอื้อยกับป้านะพี่น้อง นี่ทาดของลุงเนาะ หั้นทาดของแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเนาะ นี่ทาดลุง
อายัง อัตตมาภาโว นะมาโรกัง สุขัง อนิจจัง อนัตตา อสุจิ อสุขัง อนันตัง อัตตมา ธนัง สุนาภาโวติ อายัง อัตตมาภาโว นะมาโรกัง สุขัง อนิจจัง อนัตตา อสุจิ
เบิดสองทาด นี่เป็นทาดของลุงเนาะ ทาดพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เอาเข้าเรียบร้อยเนาะ พี่น้อง ก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วก็จบเนาะพี่น้อง การเฮ็ดเนาะ ก็สิได้เคนพาข้าวให้ปู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายเนาะ นี่ก็สิเคนพาข้าวเนาะพี่น้อง เคนพาข้าวให้ปู่เนาะ นี่สิเคนพาข้าวแล้วก็ถือว่าสิจบแล้วพี่น้อง คลิปนี้สิขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ